อ่ะโอเคครับ วันนี้เราจะกลับมารีวิว mod failskins ของ cobblemon นะครับ เป็น mod ที่จะเพิ่มเอ่อเขาเรียกว่าเป็น costume เป็น skin เข้ามาในเกม cobblemon นะครับ โดย skin ที่มันเพิ่มเข้ามาในส่วนมากก็จะมาจากอนิเมะ ซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยเราก็จะโชว์ส่วนมากเป็นอนิเมะที่หลายคนเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้ว อย่างเช่น Demon Slayer Berserk แล้วก็จูจูตสึไคเซ็นอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพร้อมกับอนิเมะที่ผมคิดว่าหลายคนน่าจะชอบดู แต่ผมไม่เคยดูเว้ย ไม่ใช่ว่าไม่ชอบแต่แค่แบบขวางโลกเลยไม่ดูอะซึ่งไอคิวเรมนี่ไม่เกี่ยว <laughs> คิวเรมนี่เอาออกไป มันจะมีอยู่เอ่อวันนี้ผมเตรียมมาไม่เยอะเท่าไหร่ แต่มันยังหาเพิ่มได้เพราะว่าแต่แบบว่าบางเรื่องผมก็ไม่รู้จักเราจะเริ่มจาก เอ็มบอ นะครับ มันจะกลายเป็นเอ่อ ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมจำไม่ได้ว่ามันคือตัวไหนใน Solo Leveling แต่น่าจะเป็นไอ้ Necromancer ไหมจำไม่ได้นะครับ มันมันแปลง Mega ไม่ได้จริง ๆ แล้วมันควรจะมีร่าง Mega แต่อันนี้มันแปลงไม่ได้ผมผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไม และก็ต่อมาครับเป็นหมี ซึ่งหมีเนี่ยผมจำได้อยู่ว่าเหมือนซงจินอูเขาก็จะมี แต่มันดูแปลกๆเนาะ <laughs> มันดูแปลกๆนะครับไอหมีตัวเนี้ยดูจากสองตัวนี้ก็มาจากเรื่องเดียวกันนะครับ แต่อาจจะคนละเฉดสีเนื่องจากคนละคลาสต่อมาเป็นเจ้านี่ครับ เจ้านี่น่าจะเป็นเจ้าตัวขวานไหมเออนี่ตัวขวานครับ แม่งมาเป็นแก๊งเลยฮะโอ้โหท่าเดินบางนี่ แล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งปะไออะไรนะฟูเทล่าฟูเทล่าชื่อภาษาอังกฤษมันมันคืออะไรอะอ่ะมันจะมีไอเนี้ย มันเป็นมังกรปะ เออนี่มันเป็นมังกรเว้ย เฮ้ยโมเดลมันได้อยู่นะมังกรเนี่ยมันมีร่าง Mega ไหมอ่าใส่หิน Mega เข้าไปครับ แปลงได้ไหมแปลงได้นะ เป็นยังไงอะ มันต่างจากเดิมยังไง <laughs> ขี่ได้ไหมขี่ได้ปะเฮ้ยพวกมึงอย่าบังดิขี่ได้ไหม ขี่ได้ <laughs> ขี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับโอ้เจ๋งอยู่นะอ่ะ Solo Leveling เนี่ยมันจะมีประมาณนี้ครับ เราก็จะใส่กลับไปเนาะมันเอ้า <laughs> กูผิดกูผิดอะไร แม่งเด้งกูซะงั้นอ่ะโอเค เก็บเข้าไปครับ มึงอย่าเด้งอีกนะอ่ะโอเค เก็บเก็บเข้าไป ไม่รู้จะเด้งทำไม อ่ะโอเค Solo Leveling จบไปครับ ต่อมาเราจะมาอยู่กับแฟรนไชส์เกมที่หลายคนเนี่ยน่าจะชอบกัน ซึ่งมันก็คือเป็นตัวของทางเอ่อ Hollow Knight นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Silksong เนาะก็จะเป็นสองตัวนี้นะครับ ก็ดูน่ารักนะ แล้วแม่งก็ทำออกมาดีมากๆด้วย ดูดิ ดูโมเดลของมันเอาขี่ไหลได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ โอ้ sad มันมีแอนิเมชันไหมวะ ผมอยากรู้วะ คือโมเดลเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลย แต่ว่ามันมีแอนิเมชันไหม มีโปเกมอนไหมครับ แถวเนี้ยไปมียุสวัสดีครับ เจ้านกน้อย ตีไป อะไรวะนะ <laughs> ทำไมโจมตีเร็วจังเลย นี่มีเอ้ยโอ้ยตอนสู้มันก็ดึงออกมาอยู่ตีไปดิ โอ้โห แอนิเมชันโง่จังเลยครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเรามาเสพโมเดลเนาะเรื่องแอนิเมชันเนี่ยอาจจะเป็นเอ่อเรื่องของอนาคตครับเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเขาก็คงจะอัปเดตมั้งอ่าโอเคครับต่อไปจะเป็นคุณพ่อแล้วก็ลูกสาวนะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นคุณพ่อแล้วนี่ก็จะ เป็นลูกสาวซึ่งก็จะเป็นตัวของเอ่อกูซูมทำไมซึ่งก็จะเป็นตัวของเอ่อผมไม่รู้จักชื่อมันนะมันชื่ออะไรแล้วก็ตัวของอาเนียนะครับโอ้อาเนียนี่ <laughs> อาเนียนี่น่ารักมากๆครับแต่อันนี้มันชื่อว่าอะไรวะรอยไหมรอยฟอร์เจอร์ไหมจำไม่ได้นะครับผมอยากรู้ว่ามันมีแอนิเมชันไหม ไอ้รอยฟอร์เจอร์เนี่ยมันจะยิงปืนไหม ไม่ยิงปืนนะครับ <laughs> คือหลายคนอาจจะมองว่าโมเดลมันมันไม่เข้าเนาะแต่ผมเข้าใจได้นะครับว่าทำไมมันถึงเป็นตัวน้ำนี้เพราะว่ามันเป็นไอเหมือนมือปืนอ่ะมัน sniper อ่ะตัวเนี้ยมันเป็น sniper อยู่แล้วอ่ะมันก็เลยเข้ากับกับรอยมั้งอาจจะดูเป็นนักสืบอ่ะเนี่ยมันมันโชว์ปืนให้ดูด้วยแล้วก็ตัวของอาเนียเนี่ยมีแอนิเมชันไหมไม่น่าจะมีไหมแต่ไม่ลองไม่รู้ว่ะ ไปเลยอาเนียอาเนียไม่มี <laughs> อาเนียไม่มีท่าโจมตีได้อ่ะอาเนียแบบว่าไม่มีท่าโจมตีได้อ่ะมีท่านี้ที่แบบตีไม่เคยโดนอ่ะเออมันตีไม่ได้อ่ะโอเคไม่ดูก็แล้วกัน งอนและอ่ะโอเคต่อมาจะเป็นตัวของทางอนิเมะวันพันแมนครับซึ่งมันก็จะมีลิงตัวเนี้ยที่จะเป็นไซตามะซึ่งโมเดลมันธรรมดาธรรมดาซึ่งก็เข้าใจได้ครับก็ไซตามะมันธรรมดาธรรมดาแต่เพียงแค่ว่ามันต่อยทีเดียวคนตายแค่นั้นเอง อ่ะต่อมาเป็นเจนอสนะครับซึ่งเจนอสเนี่ยจะหน้าตาอย่างนี้แล้วคือมันมีเหมือนมีร่างแล้วคือมีร่าง mega ไหมน่าจะมีมั้ง อ๋อ mega ก็คือเป็นอย่างนี้ก็ก็เท่อยู่นะก็เข้าใจได้ครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นตัวของเอ่อมันชื่อว่าอะไรวะทัตสึมากิไหมจำไม่ได้นะครับถ้าแปลงร่างแล้วมันจะชื่อว่าอะไรมันก็น่าจะชื่อเดิมแต่แค่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าตาไหม ก็เป็นชุดผู้ดีขึ้นนะครับ <laughs> ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมงงแค่ว่าถ้ามันมีทัตสึมากิทำไมมันไม่ไม่มีฟูบุกิหรือว่ามันมีเอ๊ะหรือว่าอีเนี่ยมันชื่อว่าฟูบุกิผมจำไม่ได้นะครับชื่อไหนก็ช่างมันเถอะผมไม่ได้ดูด้วยซ้ำมาวันพันแมนอะ เอ้าอะไรเนี่ยมึง ทำอะไรกูผิดอะไรเนี่ยอ่าโอเคแล้วก็ต่อมาเราก็ยังอยู่กับเซอร์ไนท์นะครับไม่รู้ว่าทำไมเซอร์ไนท์มันถึงแบบว่า <laughs> เป็นโมเดลให้กับทุก skin เลยอาจจะเป็นเพราะว่ามัน popular แล้วมันก็ดูเหมือนคนมั้งซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเนียนะครับซึ่งเนียเนี่ยผมเคยได้ยินชื่อผมผมเคยเห็นหน้าแต่ผมก็ยังมีคำถามในใจว่าเขาเป็นใคร <laughs> ไม่รู้จักเลยนะครับลองแปลง mega ดู คือผมคิดว่าเขาน่าจะมาจากเกมสักเกมหรือไม่ก็อนิเมะสักเรื่องแต่ไม่รู้จักอะไม่รู้จักเลยคือได้ยินชื่อมาเยอะแต่ไม่รู้จักว่าเขาเป็นใครจริงๆนะเออถ้าไม่รู้จักก็ดูแค่โมเดลครับแล้วก็ไปอันอื่นต่ออ่ะต่อมาเป็นเมโลแอตตานะครับซึ่งเมโลแอตตาเนี่ยมันจะกลายเป็นเออเขาเขาชื่อว่าอะไรมิคุหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้นะครับแต่ว่ามันเหมือนจะมีอีกร่างหนึ่งใช่ไหมที่เราต้องร้องเพลงมันถึงจะเปลี่ยนร่างแล้วกูจะร้องให้ใครฟังไหนวะเอ้ยผีฟังเพลงป่ะอาจจะร้องให้ผีฟังไม่ได้ครับมันเป็นมันมันเป็นท่า normal อ่ะลองร้องเพลงร้องเพลง อ้าวนี่ไงเปลี่ยนร่างแล้วแต่ <laughs> แต่แบบไม่ได้ดูอ่ะมันตายก่อนอ่ะอืมอ่ะลองสู้กับแอปโซ ไหนดูดี ร้องเพลงเลย กูไม่ได้อัญเชิญเวลร้อยเหรอวะกูอัญเชิญเวลหนึ่งอ่ะไอสัตว์อ่ะเนี่ยเวลร้อย อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ Lyric Song โอ้ยโอ้ยเกือบตายไอสัตว์ เนี่ยร้องเพลงมาแล้วก็จะเป็นร่างนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่ามันคือร่างอะไรผมไม่ใช่โอตาคุอ่าโอเควันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ครับคือเอาจริงแล้วมันมีเยอะกว่านี้มากไม่ว่าจะเป็นเอ่อโจโจ้ที่ผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนบ้างผมก็เลยไม่เอามารีวิวนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายเรื่องหลาย story เลยที่มันอยู่ใน mod นี้ซึ่งคุณก็สามารถไปหาดูกันเองได้นะครับตรงไอ้หน้า mod เนี่ยมันจะมีไอ้สูตรในการเปลี่ยนร่างโปเกมอนบอกอยู่เนาะคุณก็สามารถกดลิงก์ดูได้ครับอ่าวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับว่าคุณชอบตัวไหนหรือเปล่าแล้วก็อยากจะให้ผมทำอะไรต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยเนาะอ่าวันนี้ก็มีแค่นี้ครับบ๊ายบายอ่าโอเคถึงเมื่อกี้จะพูดบ๊ายบายไปแต่กลัวท่านผู้ชมเนี่ยหาไม่เจอนะครับว่าลิงก์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนซึ่งลิงก์เนี่ยมันจะอยู่หน้า mod นะครับก็คือกดเข้าตรงนี้เลยก็กดเข้าไปครับมันจะมีเอ่อเป็นสูตรในการเอ่อเปลี่ยนร่างของโปเกมอนนะครับซึ่งก็จะมีหลายเรื่องเลยก็จะประมาณนี้ครับมีไอ้ Marvel JoJo Hollow One Punch Man ดี ซี Jujutsu Kaisen Frieren Sonic Berserk Demon Slayer Solo Leveling Persona ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเอาไปเล่นกันเลยนะครับซึ่งเอาจริงแล้วมันมีหลายร่างมากๆมันมีแบบร่างเวอร์ชัน Mega เวอร์ชัน Dynamax แบบเวอร์ชัน Gigantamax ก็มีนะครับแล้วแต่เราจะเอ่อไปทำเองเลยอยากเล่นตัวไหนก็ไปลองทำดูนะครับซึ่งคุณก็สามารถอ่านได้นะผมเชื่อว่ามันก็คงจะอ่านได้ถ้าอ่านไม่ได้ก็ Google นะครับมันไม่ใช่ภาษาที่ยากมากนะผมว่าเด็กสมัยนี้ก็น่าจะเข้าใจได้มั้งมั้งนะก็ไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้เขาเรียนกันมายังไงแต่ก็น่าจะเขาน่าจะเก่งกว่ากูเอาโอเค bye bye ของจริงนะครับมีเท่านี้